เท่านี้แล้วว่าทุกคนบูมจะรอดไหมอ๋อ
จริงเหรอ
หายาเสพติดอย่างเดียว
อ๋อโอเค
ไปไหนเนี่ย
Morning เช้าวันที่ห้าทุกคนก็เป็นวันสุดท้ายแล้วที่บูมจะอยู่ที่พะงัน ก็วันนี้เดี๋ยวบูมจะไปหาดอีกหาดหนึ่งที่ชื่อว่าหาดแม่หาด และที่นั่นน่ะบูมได้ที่พักฟรีที่ชื่อว่าแม่หาดเบย์รีสอร์ทจะบอกว่าสวยมากๆเลยที่นั่น แล้วก็มูลค่าที่เขาให้มาก็ประมาณคืนละ สามพันหกร้อย บาท เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าที่นั่นสวยแค่ไหน แล้วก็จะมีคนตามมาหาบูมจากกรุงเทพก็ ใครจะเป็นใครก็ ใครจะเป็นใคร เขาจะเป็นใครก็เดี๋ยวมาดูกัน ตอนนี้บูมกำลังจะไปกินอาหารเช้าแล้ว เดี๋ยวเจอกัน บูมเอารถไปคืนเรียบร้อยแล้ว แล้วก็กำลังจะเดินไปตรงแถวแถวท่าเรือท้องศาลา วิ่งก่อน บูมกะว่าบูมจะแวะกินไอติมร้านซาตินิอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าเป็นไอศครีมโฮมเมดที่อร่อยมากอ่ะ
ตอนนี้เป็นเวลาเกือบเกือบสิบโมง ซึ่ง ทางโรงแรมเนี่ยเขาจะมารับบูมที่ท่าเรือประมาณ สิบเอ็ดโมง เพื่อนบูมก็จะมาถึงช่วงราวๆสิบเอ็ดโมง ก็ไม่แน่ใจว่า เพื่อนจะ delay ไหม อะไรยังไง เพื่อนก็คือ นั่งรถทัวร์จ้ะ จากกรุงเทพเมื่อคืนตอนสามทุ่ม เพื่อที่จะมาเกาะพะงัน แล้วก็จะมาพัก ที่แม่หาดเบย์รีสอร์ทกับบูมด้วย มานานไหมล่ะ
หืม ทีรามิสุก็อร่อยนะ ไม่รู้จะเอาอะไรเลยครับแป๊บนึง ได้แล้วทุกคนนี่ เป็น Falling in Love Dark Choc Vegan แล้วก็ทีรามิสุเป็นอิตาเลียนไอศครีม โอเคเดี๋ยวเรามาชิมกัน ทีรามิสุ มีความเข้มแต่ก็มีความละมุนมากๆ ชอบอะไอศครีมเขาเข้มข้นมาก อันนี้ Dark Choc Vegan เป็นเห็นเขาบอกว่าเป็นช็อกโกแลตที่เข้มข้นที่สุด อืม อร่อย แล้วก็บูมสั่งตัวที่ให้ความสดชื่นมาตัวหนึ่งที่เขาใช้ว่า Falling in Love เป็นสตรอเบอรี่กับแคนเบอรี่ สดชื่นมาก เหมาะกับวันที่อากาศร้อนๆมากๆ ทุกคนและตอนนี้บูมก็เจอเพื่อนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สาวรถทัวร์ เป็นไงบ้างสาวรถทัวร์ ฮัลโหล
ครึ่งวันแล้วค่ะจะอ้วกแล้วค่ะ
สวัสดีครับ เอาวันนี้ ขอบคุณครับ นั่งหน้าเลย ทุกคนถึงแล้ว สาวผู้นั่งรถทัวร์นั่งเรือข้ามลมข้ามทะเลมา
Yeah.
เรากำลังจะไปกันแล้วทุกคนอยู่กับ พี่คนขับรถ
หลังจากเดือนมกรา แล้วก็อีกทีหนึ่งก็จะเป็นพวกเมษาสิงหาช่วงจังหวะที่เป็นเดือนหยุด
อ๋อเหรอ ขอบคุณนะคะขอบคุณครับ ไงบ้างเพื่อน ถึงสักที ทุกคนนี่ก็เป็น Welcome Drink จากทางโรงแรม เพื่อนมาเชียร์ ชื่นใจ ทุกคนบรรยากาศดีมาก คือโอ้ยรู้สึกแบบได้มาพักผ่อนมากๆอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนจะทำการ room tour กัน โอ้ยดีมาก มินิบาร์ โหทุกคน ห้องน้ำใหญ่มาก อันนี้เป็นห้องอาบน้ำ ห้องใหญ่มากๆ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 นี่ก็จะเป็นโซน swimming pool อีกฝั่งหนึ่งของโรงแรม สวยงามมากๆทุกคน relaxing มากทุกคน จะบอกว่าบรรยากาศดีมากเลยทุกคนเนาะดีมากปะ
ใช่แล้ว
มันเงียบสงบแล้วก็
แดดไม่แรงเท่าไหร่
ใช่ ธรรมชาติดีมาก วิวที่โรงแรมแม่หาดเบย์รีสอร์ทถ้าใครจะมาพะงันแล้วมีเวลาหน่อยอะบุมแนะนำเลยให้มาแม่หาดเบย์รีสอร์ทจะแบบชื่นชอบมากๆ แล้วก็มันคุ้มค่ามากๆจริงๆนี่ก็เป็นวิวทางหน้าหาดของโรงแรมนะทุกคน สวยมากแล้วทุกคนเห็นตรงนั้นไหม นู่นนู่นนู่นคือทะเลแหวกนั่นเอง แต่ว่าตอนนี้น้ำยังขึ้นอยู่ มันยังไม่ลงเต็มที่ คนกำลังไปคาเฟ่กันไปกินอาหารเที่ยง
ไปไหนครับ
เจอเมื่อวานปะครับ
อ๋อโอเคครับผมใช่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 
ใช่ไหมเนี่ย เอ้ยมาตรงนี้เลยเหรอครับ
อ๋อพอทักว่าเจอเมื่อวานก็เลยไปเลยใช่ไหม
ใช่ครับผมมันต้องดูเรื่อยๆครับ
จริงเหรอ
หายาเสพติดอย่างเดียว
อ๋อโอเค
ไปไหนครับเนี่ย
ไปทูมอร์ตรงคาเฟ่ตรงเนี้ยครับ
อ๋อโอเคครับผม
เมื่อวานก็จะไปหาดลิ้นได้ สุดยอดอ่ะ ได้แล้วโฮจิชะลาเต้ที่พี่เขาแนะนำทุกคนบรรยากาศในร้านคือชิลมาก คือเป็นร้านที่แบบตกแต่งได้น่ารักดีมากๆ มาทะเลก็ต้องกิน
ของทะเล เอ้ย
เอ๊ะ ทะเลไหม หมูทะเลเหรอ
ใช่ค่ะหมูทะเล
กะเพราหมูทะเลทุกคนกะเพราหมูจานละหนึ่งร้อยห้าสิบนะทุกคนไม่รวมไข่ดาวนะฮะ
นี่ไม่รวมไข่ดาวนะคะ
อืมกะเพราหมูทะเล
ทะเล
ทุกคนตอนนี้บูมกับเพื่อนก็จะเดินไปที่ทะเลแหวกนั่นเองที่ตั้งอยู่หน้ารีสอร์ทแห่งนี้ก็เป็นเชื่อมระหว่างหาดแม่หาดกับเกาะม้า ซึ่งเท่าที่ดูภาพมาคือสวยมากๆเลย เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าที่นั่นเป็นยังไงบ้าง เป็นไงบ้างตื่นเต้นไหมจะได้ไปเจอทะเลแหวก
Yeah ไม่เคยเจอของแหวกอะค่ะ
อ้าว ก็ต้องแหวกเลยถ้างั้นน่ะ บรรยากาศดีมาก ขอบคุณแดดมากเลยวันนี้ คนเห็นไหมที่เขากำลังจะเดินลงไป ตรงนั้นน่ะคือทะเลแหวก แต่ว่าตอนเนี้ยน้ำทะเลมันขึ้นสูงอยู่ มันยังไม่ลง เธอว่าสวยปะ
สวยมาก
โน อากาศสุดยอดมากทุกคน คือเหมาะกับการอาบแดดมาก ร้อนได้ใจดีมาก ทุกคนอากาศดีมาก ตอนนี้บูมกำลังแช่เท้าอยู่ที่ใน สระน้ำ คือเมื่อกี้ที่บูมไปทะเลแหวกมา บูมยังไม่ได้ลงไปเดิน เพราะว่าอยากให้น้ำมันลดลงก่อนอะไรอย่างเงี้ย ไม่อยากเปียกอะไรเงี้ย ก็เลยมาแช่ อยู่ที่หน้าสระนั่นเอง
ทำไรอ่ะ
แช่เท้า
มีปลาไหม
ปลาตีนเหรอ ทุกคนจะบอกว่าที่เนี่ยบรรยากาศคือ relaxing มาก ใครถ้าอยากจะแบบพักผ่อนจริงๆอะไรเงี้ยบูมแนะนำมากๆเลย เพราะว่าคือมันมีความเป็นส่วนตัวมันห่างไกลจากความวุ่นวาย เพราะว่าถ้าตรง ท้องศาลาหรือว่าหาดริ้นเนี่ยคนจะเยอะมากๆเลย ก็ถ้าสมมติว่าใครอยากที่จะพักผ่อนอะไรเงี้ยบูมก็แนะนำให้มาที่นี่ที่แม่หาดเบย์รีสอร์ททุกคนลองดูบรรยากาศ ทุกคนตอนนี้ปุมกับเพื่อนก็จะเดินลุยไปที่ทะเลแหวกนั่นเอง เราก็จะแหวกว่ายไปนู่นเลยฝั่งนู้นเลย เกาะม้า อ่ะ ก็นั่งไปเลยสิ โอเคทุกคนก็กำลังจะเดินลงไปแล้ว นู่น เป็นไงบ้างความรู้สึก
เย็นค่ะ ร้อนแค่ไหนก็
เย็นนะ โอ้โห
เย็นอยู่ดีค่ะ
ฮอตเนอะ ข้างหน้า ทุกคนตอนนี้น้ำก็จะจะอกแล้วอะทะเลยังไม่แหวกให้เลยอะทุกคน เท่าที่รู้ก็คือว่าตอนเย็นอะมันถึงจะแบบ มันถึงจะมองเห็นชายหาดแบบ completely แต่ว่าตอนนี้น้ำยังไม่ลงนั่นเอง เท่านี้แล้วว่าทุกคนบูมจะรอดไหมอ๋อดีม
จะมิด อันนี้ใช้เรือเพราะเพราะกลัวโทรศัพท์ตกน้ำ
อ่า have fun นะครับ ทุกคนเท่าอกบูมแล้วอะจะเดินได้แล้วเย้เอาล่ะ เดินได้แล้ว ถึงแล้วทะเลแหวกเดม you made it. คนตอนนี้เรากำลังเดินกลับไปที่ฝั่งของหาดแม่หาดก็จะไปเล่นน้ำที่หน้าสระนิดนึงแล้วทีนี้เราก็จะไปเกาะลาฮัมทุกคนที่นั่นสวยมากๆเลยบุมก็อยากที่จะไปดูมากๆเลย ก็เดี๋ยวเจอกันขณะนี้เวลาสามโมงกว่าๆทะเลเริ่มแหวกแล้ว Hey, how are you? Good. How long you been here? All right. Um, just two days. <laughs> Yeah. Have fun. Thanks. วิวดีมากเลยทุกคน อากาศดีมาก บรรยากาศแบบสบายมากอ่ะ วันสุดท้ายของทริปนี้ Take me away. I wanna run to you every night. Let me hold your hand. I wanna stay with you every night.
ทุกคนคือสวยมากๆ สมคำล่ำลือมากอะ
ไม่ถ้าทำไม่นี้ก่อนก็มากินเดี๋ยวไม่ได้
คนจะบอกว่าข้างในบรรยากาศดีมาก แล้วมีที่สามารถให้อาหารปลาได้ก็คือตรงนี้ แล้วก็มีคนเขามา snorkeling ตรงนี้ด้วย ทุกคนตอนนี้บูมอยู่ร้าน Friendship กินนมก็บูมขี่มาประมาณสิบ สิบสอง สิบสามกิโลได้ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ สองสามทุ่มแล้ว ก็น่าจะเป็นร้านสุดท้ายของทริปทริปนี้แล้ว ทุกคนตอนนี้บูมก็กลับเข้าที่พักเรียบร้อยแล้วหลังจากที่พอบูมไปกินโรตีมาแล้วฝนก็ลงเม็ดอะไรเงี้ยก็ทำให้บูมต้องฝ่าฝนมาประมาณสิบกิโลได้กลับมาที่ห้องพักก็เปียกปอนเลยอะไรเงี้ย จะบอกว่าทริปในครั้งนี้ทั้งเกาะสมุยและเกาะพะงันมันก็สนุกมากๆเลยคือเผลอแป๊บเดียวบูมนึกอีกทีเอ้าพรุ่งนี้ต้องบินกลับแล้วหรอเพราะว่ามันมีความสุขมากๆเลยกับระหว่างการเดินทางการผจญภัยและสุดท้ายบูมก็ต้องขอขอบคุณทางแม่หาดเบย์รีสอร์ทด้วยที่ให้ห้องพักฟรีในค่ำคืนนี้ในราคา สามพันหกร้อย บาทให้บูมและเพื่อนอีกคนหนึ่งได้พักฟรีๆเลยซึ่งประทับใจมากๆเลยทั้งการบริการการ ดูแลแล้วก็ สถานที่อะไรอย่างเงี้ยใครที่อยากที่จะมาลองพักที่ที่มัน relaxing peaceful แล้วก็ friendly อะไรเงี้ยก็สามารถที่จะมาที่นี่ได้ถ้าสมมติว่ามาเกาะพะงันนะ ก็บูมก็จะบินกลับพรุ่งนี้แหละ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ทริปหน้าบ๊ายบาย